ใครมองหาคอมตั้งโต๊ะที่พร้อมใช้งานครับ แค่วางบนโต๊ะเสียบปลั๊กเปิดเครื่อง มาพร้อมกับ Windows และ Office ให้ใช้งานแบบครบๆตั้งแต่แรกนะครับ แถมในกล่องนะครับ ยังมีทั้งชุดเมาส์และคีย์บอร์ด เรียกว่าซื้อทีเดียวครบจบใช้งานได้ทันที นี่คือ ASUS เอ็ม สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ดับเบิลยู เอฟ เอ คอมพิวเตอร์ All in One ตัวใหม่ล่าสุด สบายดีทุกคนนะครับ พันแล้วก็พวกเรา droidsans นะครับ ถ้าใครจำได้เราเคยรีวิวตัวของ เอ็ม สามสี่ศูนย์สอง ไปแล้วนะครับ แต่นี่เป็นโมเดลใหม่นะครับ เอ็ม สามเจ็ดศูนย์สอง ต้องบอกว่าหน้าตาดีไซน์อาจจะคล้ายกัน เพียงแต่ว่ามีการเปลี่ยนเรื่องของโทนสีนะครับ เพราะรอบนี้ทาง ASUS จัดมาครับ เป็นโทนสีดำเก็บมาทุก detail ทุกจุด เน้นความเรียบหรูให้มันสวยงามและดูเท่กว่ารุ่นก่อน ส่วนที่เห็นได้ชัดเลยก็คือขนาดของตัวหน้าจอครับที่ใหญ่ขึ้นมาเป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้วโดยตัว panel จอก็เป็น ไอ พี เอส นะครับ แสดงสีสันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ความละเอียด Full เอช ดี ครับ ต้องบอกว่าด้วยสเกลหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น ตัวเดิม ยี่สิบสามจุดแปด นิ้ว ตัวนี้มา ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ทำให้เรื่องของการแสดงผลพวกตัวหนังสือ text ต่างๆ ใหญ่สะใจขึ้นด้วยครับ ซึ่งบอกว่าเป็นข้อดีครับเรื่องของขนาดตัวหนังสือที่ใหญ่ขึ้น แต่ก็จะมีเรื่องของความละเอียดหรือว่าความเนียนตาของตัวหน้าจอด้วยครับ เพราะพอจอมันขยายใหญ่ขึ้นเนี่ย แต่ว่าขนาดของจำนวนพิกเซลมันยังเป็น Full เอช ดี อยู่ ก็อาจทำให้เรื่องของการแสดงผลพวก text ตัวหนังสือต่างๆ อาจจะเห็นจุดที่เป็นพิกเซลเป็น dot ๆอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน เรื่องของความเนียนตาอาจจะสู้ตัวของ ยี่สิบสามจุดแปด รุ่นก่อนไม่ได้ อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของตัวขอบหน้าจอครับ รุ่นนี้เรียกว่าบางทั้ง สี่ มุม สาม ด้าน ด้านล่างเนี่ยอาจจะหนานิดนึงครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่เก็บพวกพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ที่ตัวนี้ให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับ ตัวลำโพงมาพร้อมกับระบบเสียง ASUS Sonic Master Premium ครับ กำลังขับรวม หก วัตต์ แบ่งเป็นข้างครับ ข้างละ สาม วัตต์ แล้วก็รองรับระบบเสียง surround อย่าง Dolby Atmos ด้วย ซึ่งจากที่ลองฟังมาครับ เรื่องของเสียงต้องบอกว่า เฮ้ย กำลังเสียงกับมิติเนี่ยโห เรียกว่าดัง ส่วนเรื่องของเบสที่ปกติแล้วลำโพงที่ติดมากับจอมักจะไม่ค่อยมีกัน แต่ว่าตัวนี้ก็ยังถือว่ามีเบสมาด้วยนะครับ สำหรับสเปคของตัวเครื่องนะครับ ASUS เอ็ม สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ดับเบิลยู เอฟ เอ ที่เรามาทดสอบกันเนี่ย ก็จะได้เป็นชิป เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า นะครับ เจ็ดห้าสองศูนย์ ยู สี่ Core แปด Thread นะครับ ที ดี พี อยู่ที่ สิบห้า วัตต์ เรียกว่าเป็น ซี พี ยู ตัวใหม่จากทาง เอ เอ็ม ดี ใน เจ็ดพัน ซีรีส์นะครับผม สถาปัตยกรรม Ryzen สอง หก นาโนเมตร เห็นว่า Overclock ได้ถึงระดับ สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ เลย ส่วนของกราฟิกก็จะเป็น Radeon On Board มานะครับ มาพร้อมกับ RAM สิบหก กิกะไบต์ นะครับ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า อันนี้มา On Board เท่านี้นะครับ ไม่มีสล็อตให้เสียบเพิ่มแล้ว ส่วนของ Hard Disk หน่วยความจำตรงนี้นะครับ ก็เป็น เอส เอส ดี พี ซี ไอ Express นะครับ สามจุดศูนย์ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ด้วยสเปคนี้ครับ การทำงานทั่วไป Microsoft Word Office Excel พวกนี้ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่อง Entertainment ล่ะ อยากจะดูแบบพวกวิดีโอ สี่ เค แปด เค มันไหวหรือเปล่านะครับ จากที่ test มาก็ปรากฏว่าวิดีโอ สี่ เค นะครับ ชิลๆ สบายๆ ครับผม แต่พอเป็น แปด เค แล้วเนี่ย อันนี้ก็คือจะเริ่มไม่ไหวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นงานสายกราฟิกนะครับผมอาจจะมีงานใช้พวก Photoshop หรือว่าพวก Lightroom อะไรแบบนี้ ตัวนี้ก็ใช้งานได้สบายๆนะครับ ลื่นๆ แถม Panel จอก็แสดงสีสันได้ เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการปรับสีเช็คเรื่องของความแม่นยำเนี่ยก็ไว้ใจได้อยู่ แต่ถ้าเกิดขยับขึ้นมาหน่อยเป็นการตัดต่อวิดีโอนะครับผม เนื่องด้วยตัวของการ์ดจอ on board เนี่ยมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับการตัดต่อที่เป็น Advanced ใส่พวก Effect Filter หรือว่าสร้าง layer หลายๆอันนะครับความละเอียดสูง แต่ถ้าเกิดว่าใช้พวก CapCut อะไรแบบนี้แอปตัดต่อง่ายๆนะครับ อันนี้ก็สบายๆ เล่น Dota นะครับ ปรับต่ำเปิด เอฟ เอส อาร์ ก็พอเล่นได้นะครับ The Sims สี่ ก็ปรับกลางนะครับ ส่วน Genshin Impact อันนี้ก็พอเล่นได้อยู่นะครับ อ๋อ แล้วส่วนของตัวติ่งด้านบนตรงนี้นะครับ อันนี้คือส่วนตัวกล้องเว็บแคมครับผม แล้วก็มีตัวสไลด์หรือม่านชัตเตอร์ด้านบนนะครับ เอาไว้เปิดปิดกล้องได้เผื่อกันคนแอบส่องนะครับ ซึ่งความละเอียดของตัวกล้องนะครับ ก็เป็น เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ครับ อันนี้คือแอบ น่าใส่เป็น Full เอช ดี มาไหม คือพื้นที่สเปคก็เหลือตั้งเยอะ ซึ่งตัวเว็บแคมเนี่ยเราก็เอาไว้ใช้ในการประชุมออนไลน์นะครับ แล้วก็จะมีการวางตำแหน่งเรื่องของตัวไมโครโฟน หรือไมค์ array ด้วย เอาไว้ช่วยในการรับเสียงพูดของเรา แล้วก็ตัดเสียงรบกวนรอบข้างนั่นเองครับ ส่วนตัวซอฟต์แวร์กล้องเว็บแคมนะครับ อันนี้ก็จะมี filter effect ให้เราใช้งานนะครับ ทั้งเรื่องของการเปิดฟิลเตอร์ หรือว่าการละลายฉากหลังนะครับ บางทีห้องเรารกหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็จะได้เบลอฉากหลังได้ และจากที่ลองใช้งานมาเรื่องของตำแหน่งตัวกล้องเนี่ยก็คือถือว่ากำลังพอดีเลยนะครับ ผมไม่ได้เตี้ยหรือสูงจนเกินไป แล้วก็แนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการใช้งานก็จะต้องหาไฟนะครับ หรือไม่ก็หันหน้าตำแหน่งที่แสงเข้าหน้าเรานะครับ ภาพจะได้ชัดหน่อย เพราะถ้าเกิดว่าแสงน้อยเกินไปก็อาจจะเห็นพวก noise อยู่บ้าง ในส่วนของตัวเครื่องแล้วก็พอร์ตต่างๆนะครับผมอย่างที่บอกว่าเจ้า ASUS ไอ โอ ตัวนี้นะครับ ปรับมาใช้เป็นดีไซน์สีดำนะครับ เน้นความเรียบหรูมากขึ้น ก็เห็นว่าทั้งตัวเครื่องด้านหลังฝาหลัง แล้วก็บริเวณขาตั้งตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ โดยในส่วนของขาตั้งเองก็มีการเลือกใช้ดีไซน์ที่ล้อกับตัวอักษรเหรินหรือว่าอิโตะนะครับ อันนี้คือทั้งจีนและญี่ปุ่นเลย เขาจะแปลว่าคน ซึ่งเอาจริงคือเรื่องของการออกแบบขาตั้งเหล็กครับ การตั้ง การก้มเงยของตัวหน้าจอ ก็ไม่ต้องกลัวว่าขาตั้งมันจะกระดกหรือว่าโยกเยก บริเวณด้านบนนะครับ ถัดจากส่วนของตัวกล้องเว็บแคมก็จะมีพวกช่องที่เอาไว้ระบายอากาศนะครับ ระบายเรื่องของอุณหภูมิที่สะสมในตัวเครื่องออกมาด้านบน อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าตัวนี้จัดพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังมาเพียบเลย แรงแต่ ยู เอส บี ซี สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับ ห้า กิกะบิต ถัดมาก็เป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์ มีพอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกิกะบิตด้วย แล้วก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี A นะครับ เรียงกันเป็นตับเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ครับ ให้ หนึ่ง ช่อง ที่เหลือก็จะเป็น ยู เอส บี A สามจุดสอง Gen หนึ่ง ห้า กิกะบิตครับ อีก สาม ช่อง โดยในส่วนของตัวช่อง ยู เอส บี A นะครับ ถูกขนาบข้างด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ สอง พอร์ต หลายคนสงสัยว่าทำไมมีให้ สอง พอร์ต เพราะว่าตัวของ ASUS เอ ไอ โอ รุ่นนี้นะครับ รองรับทั้ง Input แล้วก็ Output ครับ คือตำแหน่งช่องที่ติดกับตัวของพอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ เป็น Input ครับ คือเราสามารถจะใช้เจ้า เอ ไอ โอ นะครับ เป็นเหมือนกับจอนอก External Monitor ได้ ส่วนอีกพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ที่อยู่ริมสุดนะครับ อันนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ out จากตัวหน้าจอครับ เราสามารถไปต่อจอแยกเสริมได้ด้วย และไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ เพราะว่าบริเวณด้านล่างของตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ ยังมีพอร์ตเพิ่มเติมนะครับ มี ยู เอส บี A สองจุดศูนย์ อีกหนึ่งพอร์ต มีช่องอ่าน เอส ดี แบบ Full Size ด้วย พร้อมกับช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับ มีให้เสียบ และก็มีปุ่มสลับสับสวิตช์ระหว่างโหมด พี ซี ครับ กับโหมดใช้เป็นหน้าจอ และก็ Kensington Lock ครับ ส่วนปุ่ม power ของตัวเครื่องนะครับ อันนี้ตอนแรกผมหานานเหมือนกัน มันอยู่ด้านหลังขวา บริเวณตรงนี้ครับ เป็นปุ่มเปิดเครื่อง และก็รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายครับ Wi-Fi หก แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสาม จากที่ทดสอบตัวของ ASUS เอ ไอ โอ นะครับ เอ็ม สามเจ็ดศูนย์สอง ดับเบิลยู เอฟ เอ ตัวนี้มาก็ต้องบอกว่ามีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียปนๆกันไปนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของไซส์หน้าจอครับ ตัวนี้ใหญ่ขึ้น ยี่สิบเจ็ด นิ้วคือสะใจมากๆ แล้วก็เรื่องของการย้ายกล้องมาด้านบน อันนี้ก็สะดวกมากขึ้นนะครับในการใช้งาน แต่ก็จะมีเรื่องของตัวเซ็นเซอร์กล้องนี่แหละที่มันควรจะเป็น Full เอช ดี หรือเปล่านะครับ ส่วนเรื่องของลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าเฮ้ยดีกว่า All in One หลายๆตัวที่เคยฟังมานะครับ พอร์ตที่มีมาให้เยอะนะครับ แต่จุดเด่นเลยคือเรื่องของตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ที่มีมาให้ สอง พอร์ตเนี่ยแหละครับ คือมันสะดวกมากเสียบ Input Output ก็ได้ ซึ่งตัวเครื่องนะครับ ตอนที่ลอง test แบบ Full Load นะครับ แบบทำงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเนี่ย ก็ยังรู้สึกว่ามันเงียบอยู่ ไม่ได้มีพวกเสียงพัดลมอะไรมารบกวน แล้วก็มีชุดคีย์บอร์ดกับเมาส์มาให้พร้อมใช้งาน แถมตัวเครื่องเองก็มี Microsoft Windows แท้มาให้นะครับ และชุด Microsoft Office ด้วย เรียกว่าแกะกล่องเสียบปลั๊กนะครับ เสียบพวกชุดคีย์บอร์ดแบบไร้สายปุ๊บก็พร้อมใช้งานได้เลย ส่วนเรื่องของข้อเสียหรือว่าจุดสังเกตที่เจอกันนะครับ ก็อย่างแรกก็คือ ตัว panel จอความละเอียดมันเท่าเดิม Full เอช ดี พอขยายมาเป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้วแล้วอ่ะอาจจะมีเรื่องของพิกเซลที่มันดูชัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว ซี พี ยู จากทาง เอ เอ็ม ดี นะครับ แม้ว่าจะเป็นซีรีส์ใหม่รหัสใหม่ก็จริงนะครับ แต่ว่ายังใช้สถาปัตยกรรมตัวเก่าอยู่ คือเป็น Zen สอง ตอนนี้เขาไป Zen สี่ แล้วไง แล้วก็ตัวของ RAM นะครับที่ติดบอร์ดมาเลย สิบหก กิก คือก็พอแหละ เพียงแต่ว่ามันก็ไม่มีช่องอัปเกรดอะเนาะ แล้วก็จะมีน้ำหนักตัวเครื่องครับที่ทั้งเซตเนี่ยคือ แปดจุดเก้า กิโลครับ ก็ถือว่าหนักประมาณนึงเลย ถ้าเกิดว่ามีการโยกย้ายหรือขยับไปมาอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง โดยราคาที่วางจำหน่ายก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้า ร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเรื่องการรับประกันครับ อันนี้ ASUS จัดเต็มให้อยู่แล้ว อย่างแรกคือเรื่องการรับประกันนะครับ อันนี้คือ สาม ปี เป็น On-Site Service ครับ มาซ่อมถึงบ้าน ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาคือ Perfect Warranty นะครับ อันนี้มีให้อีกหนึ่งปี ก็คือพวกอุบัติเหตุ ความเสียหายที่เกิดกับตัวเครื่องครับ ตกแตกกระแทกร้าวอะไรแบบนี้ ก็สามารถจะเคลมได้ภายในปีแรก ใครที่กำลังหาคอมพิวเตอร์นะครับ ตั้งโต๊ะแบบ All in One ใช้งานได้ง่าย แบบวางปุ๊บ เสียบปลั๊ก แล้วมีทุกอย่างพร้อมครับ เปิดมามี Windows มี Office ครับ ผมว่าตัวนี้ครบมากๆครับ นั่นคือ ASUS เอ็ม สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ดับเบิลยู เอฟ เอ ครับ All in One ตัวใหม่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครมีคำถามตรงไหนอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาทักทายสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ผมพัฒน์และพวกเราทีม droidsans นะครับ ลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ